เก้าเวหาครับไว้เป็นพ่อพันธุ์สายประกวดที่ใช้ ในการ ผสมแม่พันธุ์ในฟาร์มเหมือนกันครับ
อืมอันนี้คือมีการประกวดเดินสายประกวดมาใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้เคย
ประกวดที่ไหนมาบ้างคะคุณเอก
ก็หลายสนามครับตัวนี้ทั้งที่อุทัยสุพรรณเอ่อแล้วก็ นครสวรรค์
อ๋อแล้ว
พิษณุโลกครับ
เหรอนครสวรรค์นี้ล่าสุดได้ได้ไปไหมคะ
ล่าสุดไม่ได้ไปครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ได้เข้าประกวด
อื
ครับ
มค่ะ
เพราะช่วงหลังนี้ทางฟาร์มก็จะพยายามเน้นเรื่องการผสมเพื่อผลิตลูกพันธุ์มากกว่าครับก็สายประกวด
อ๋อก็คือเราเน้นทางการผสมพันธุ์อะไรอย่างนี้ดีกว่าเราไม่ได้เน้นทางการสายประกวดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไปสามารถให้เขาเห็นโชว์ตัวอะไรบ้างอืม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับมีครับมีครับ
ก้าวไปหานี่อายุเขาเท่าไหร่แล้วคะพี่
ตอนนี้หกขวบเต็มครับ
หกขวบเต็มแล้วนะคะดูลำตัวสังเกตลำตัวเขาจะค่อนข้างที่จะสมส่วนยาว
ครับ ลำตัว เขาจะเป็นพ่อพันธุ์ที่ลำตัวสวยงามครับ
อืมต้น
ใช้สำหรับการปรับปรับแม่พันธุ์ตัวสั้นๆได้
อ๋อค่ะแล้วตัวนี้คุณเอกได้มาจากที่ไหนคะตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นผมได้มาจาก ลุงเทินครับที่อำเภอหนองฉางก็จะเป็น
อ๋อ
แม่พันธุ์ของลุงเทินผสมกับ พญาหงส์
อืม
ที่ทางพี่อเนกเคยเอาไปไว้ที่ลุงเทินครับ
อืมอันนี้หกปีแล้วเขาตัวนี้คือถ้าอ่าเพื่อที่จะมาปรับโครงสร้างกับแม่พันธุ์ที่ลำตัวยังไงนะคะคุณเอก
ใช่ครับ ลำตัวสั้นๆนะครับแม่พันธุ์ที่ลำตัว
อ่า
ไม่ไม่ยาวตัวเพราะว่าสังเกตได้ว่าก้าวเวหาจะมีเป็นเป็นพ่อพันธุ์ที่มีลำตัวที่ยาวสวยงามครับ
ค่ะโอ้แต่ตัวเขายาวจริงนะลำลำตัวยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าความหนา
ยาวครับยาว ครับ
ความความหนาขาดความหนาหน่อย
ขาดความหนาใช่ครับก็จะ
อืม
อาจจะปรับสลับไขว้กับ ลูกของนิลมังกรอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
เพราะว่านิลมังกรก็ได้
จะได้ความใหญ่
ได้โครงสร้างได้ความใหญ่อ่า
โครงสร้างความหนาความลึกครับ
แต่อันนั้นก็อันนี้จะได้ความยาว
อันนี้ความยาวแล้วก็ความสวยงามความสัดส่วนลำตัวที่ที่สมส่วนอย่างของนิลมังกรหรือลุงเพชรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกระดูกโครงสร้าง
อืม
เราเราก็จะเห็นของเขาแล้วหัวหัวกะโหลกเขาจะใหญ่
ค่ะ
ขาใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นความชัดเจนทางก้าวไปหาเนี่ยเรื่องกระดูกอาจจะ
อ่า
แตกต่างจากนิลมังกร ครับแล้วก็แต่เขาก็จะได้เรื่องความยาวและความสูง
ใช่ใช่ใช่ค่ะดูเพราะว่าดูขากับ
ครับ
สังเกตกับเจ้าเจ้านิลมังกรนะคะคือขาของนิลมังกรจะใหญ่ใหญ่กว่าแล้วอันนี้ค่อนข้างที่จะเรียวหน่อยนึงแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณเอกคะแล้วแบบมีน้ำเชื้ออย่างเงี้ยคือมีเราได้รีดน้ำเชื้อเก็บไว้ไหมคะ
ใหญ่มาก ใช่ครับ มีครับก็มีผมตอนนี้ก็รีดน้ำเชื้อแล้วก็มีแบ่งปันให้เกษตรกรบ้าง
อ๋อก็คือเหมือนเจ้านิลมังกรก็คือแบบว่าคือรีดน้ำเชื้อแบ่งปันให้เกษตรกรให้เกษตรกรจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ราคาจำหน่ายนี่แพงไหมคะคุณเอก
ก็ก็ไปหานี่ผมขายแค่แค่หลอดละร้อยเองครับ
ฮะ
เพื่อให้เกษตรกรได้เข้าถึงพันธุกรรมที่ดี
เหรอแล้วเจ้านิลมังกรนะคะ
นี่มังกรนี่หลอดละห้าร้อยครับ
แล้วตอนนั้นคุณเอกได้มาเนี่ยคือราคาแรงไหมคะตอนนั้น
ตอนนั้นซื้อมาสองแสนแปด
โหราคาก็ไม่แรงนะ
ในเมื่อห้าปีที่แล้วก็ก็พอสมควรเหมือนกัน
ใช่ <laughs> ห้าปีห้าปีที่แล้วห้าปีที่
ครับตอนเป็นเด็กน้อยอยู่เลยครับ
ใช่ใช่ค่ะโอ้ยตัวเขายาวสวยมากเลยนะคะดูดูดูบั้นท้ายเขานะคะสังเกตได้เลยนะคะคือลำลำตรงนี้จะตรงมากเลยอะหลังเขาอะค่ะจะตรงเลยอะ
ตรงแล้วก็ยาวแล้วก็แล้วกล้ามกล้ามเนื้อดีครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่สวยอะสวยสวย
กล้ามเนื้อดี
ดูแบบว่าดูที่คอดูที่เขานะคะดูแบบว่าสันคอของเขาอะค่ะ
ใช่ครับ ครับ
สวยสวย
เก้า
ได้ได้ยาวจริงยาวมากเลยอะคุณแม่อยากกอดเขาเหมือนกันนะคะแต่กลัวเขาดีด <laughs> เขาบอกว่าพ่อพันธุ์ที่ดีไข่จะต้องตรงอันนี้ก็ตรงนะคะนี่นี่เขาดูบั้นตูดเขาด้วยนะคะนี่ เราสังเกตง่ายๆเลยใช่ไหมคะคุณเอก
ใช่ครับ แล้วเราเลี้ยงเขาแบบ ตอนนี้เรื่องอาหารก็ ก็เป็นหญ้าฟางเป็นหลัก
อืม
เสริมอาหารให้วันละแค่สองกิโล
แต่คุณแม่ดูอย่างเงี้ยคือแบบว่าควายของแม่พันธุ์ของคุณเอกหกสิบกว่าตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้คือมีเจ้านิลมังกรกับเก้าเวหาแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้รุ่นลูกของเขาเนี่ยคุณเอกเล็งไว้ว่าจะอ่าแสนอุทัยหรือว่าเงินอุทัย
รุ่นต่อไปผมยังมองว่าน่าจะเป็นสายของสายเงินอุทัยที่จะเข้ามาปรับเพราะว่าเราต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อ
แสงเงินอุทัย อืม
ของ ควายในรุ่นต่อไป ครับเพราะว่าสายเงินอุทัยจะมีจุดเด่นคือกล้ามเนื้อแล้วก็สัดส่วนลำตัวที่สวยงาม
อันนี้เขาก็ได้อ่าสัดส่วนลำตัวสวยงาม
ครับเราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
<laughs> เพิ่มความใหญ่ความหนาอีกไปอืม
เพิ่ม ใช่ครับเพิ่มความใหญ่ความหนากล้ามเนื้อ